สวัสดีชาวเพจแกะดำเล่นฟีฟ่านะครับ วันนี้ผมมาทำการขึ้นบวก8เดวินเดอบรอยน์เควินเดอบรอยน์นะครับนักเตะที่ใครๆก็ต้องพูดถึงชั่วโมงนี้นะครับ เพราะว่าเกมเมื่อวานเนี่ยเดอบรอยน์ยิงไป1ประตู แล้วก็จริงๆน่าจะได้2ประตูด้วยนะครับแต่บอลไปชนเสา แล้วก็อีนาโชซ้ำเข้าไปนะครับ นอกจากนั้นเดอบรอยน์ก็สร้างโอกาสยิงได้ถึง 6 จาก 12 ครั้งที่แมนซิตี้ทำได้เมื่อคืนนี้นะครับ ก็ถือว่า 50% บอลมาจากเขาทีเดียว ถ้าใครได้ดูเกมก็จะรู้ว่าเขามีส่วนสำคัญมากนะครับ ในการ เดินเครื่องของ เรือใบเมื่อคืนนี้นะครับ จริงๆ ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากตีบวกอะไรนะครับ ผมรู้สึกเสียดายครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ผมเล่นมาตั้งนานแล้วครับ ตั้งแต่เป็น ดาวรุ่งสมัยตัวละหมื่น โอเคครับ แต่ยังไงก็ต้องตีครับ เดี๋ยวผมมาทำการล่อก่อนนะครับ ผมได้เตรียมนักเตะไว้แล้ว เช่นเอเดนฮาซานะครับ นักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนที่ผ่านมา ฮะลองตีไปก่อน เดี๋ยวเสียเวลานิดนึงนะครับ ไป เชี่ยสึกติดอีก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอล่อต่อก่อนแล้วกันนะครับนอยเออร์ไป จริงๆก็น่าเสียใจสำหรับมูรินโญ่เลยนะครับ เพราะว่าในปี 2014 หรือ 2013 ไม่แน่ใจเขาได้ตอนที่เขาคุมเชลซีเขามีเดอบรอยน์อยู่ในมือด้วยนะครับ แต่เขาเลือกที่จะขายไปให้กับโวล์ฟสบวร์ก หลังจากนั้นฤดูกาลต่อมา โอ้โห เดอบรอยน์ดังเป็นพลุแตกครับทำสถิติหลายอย่างให้กับวงการฟุตบอลเยอรมันนะครับ แล้วก็ได้ เป็นนักเตะ ยอดเยี่ยมประจำปีของลีกนะครับ โดย ต่อจากนั้นเนี่ยแมนซิตี้ก็ได้ดึงเขาไปร่วมทีมด้วยค่าตัวที่เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับในปีนั้น โอเค น่าจะได้ถึงเวลาแล้วแหละครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ ตีแหกไปพอสมควรแล้ว แต่เดี๋ยวผมขออีกตัวหนึ่งครับ เพื่อกันเหนียว เพื่อความสบายใจของผมเองด้วยนะ ไปตีเวรติกันก่อน เวรติ ถ้าแตกตัวนี้ ก็คือลุยเลยนะครับ จริงๆก็เสียใจอยู่นะครับถ้าสมมติว่าแตกวันนี้ เพราะสถิติผมดีเหลือเกิน ตีให้ตัวเองเนี่ย ขึ้นบวก8นี่มันไม่เคยติดเลยนะครับ แต่ตีให้แฟนเพจเนี่ย โอกาสตอนนี้ 100% ครับ ไม่มีแหกผมก็ใช้สูตรมั่วอะไรของผมไปเรื่อยๆ แต่พอมาถึง ID ตัวเองนี่แตก เอาละครับ เอาถึงเวลาแล้วครับ ถ้าจะได้อยู่ด้วยกัน ก็น่าจะได้อยู่ครับ ถ้าไม่ได้อยู่ไม่เป็นไร มีแต้มด้วยจัดไป จัดไปครับ เควินเดอะบอย เอาเว้ย เอาเว้ย ถ้าจะติดก็ต้องติดนะครับ เอาเว้ย ไม่นับเลขด้วยวันนี้ ไป ขออีกที ขออีกที ขออีกทีครับ ขออีกทีครับ ไปลุยกันเลย จัดไป ไป ไปลูกพ่อ โอ้ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราได้หาดาวรุ่งตัวใหม่มาปั้นแล้วกันครับ ตัวนี้ก็ถือว่าคืนเกมไปแล้วกัน ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ